ละครสั้นชุดฟ้ามีตา ตอน ลูกสะใภ้กระเทย อาย นี่มันอะไรกันน่ะทำไมบ้านฉันจึงได้รกเป็นรังหนูแบบนี้ ฉันไม่อยู่บ้านแค่2 วัน ตาเบน ตาเบนอยู่ที่ไหนอะออกมาเดี๋ยวนี้นะลูก ตายละ ดูสิ อาหารการกิน กินแล้วไม่เก็บเลย โว้ย เสียงใครเอะอะโวยวาย ตาย นี่หล่อนเป็นใครยะ เข้ามาที่บ้านของแฟนฉันได้ยังไง บุกรุกชัดๆแบบนี้ระวังจะติดคุกตอนแก่นะยะ นี่มันบ้านฉัน ฉันจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วนี่หล่อนเป็นใคร เข้ามานอนอะไรในบ้านฉันเนี่ยฮะ บ้านเธออย่ามาคิดตู่ พี่เบนบอกว่าเขาอยู่คนเดียว อ๋อ หรือแกจะเป็นกิ๊กกับผัวฉัน ตาย แก่หนังเหี่ยวแบบนี้ ควรเข้าบ้านฟังธรรมได้แล้วนะยาย บ้า นี่มันบ้านฉัน แฟนแกก็คือลูกชายฉัน อินนางปากสกปรก เด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม ตายแล้ว ลูกเต้าเหล่าใครเนี่ย พ่อแม่ปล่อยออกมานอนบ้านผู้ชายได้ยังไงอะฮะ นี่แกว่าฉันใจแตกเหรอฮะ ฉันไม่ได้ว่าแก แกนั่นแหละว่าตัวเอง ฉันไม่ได้พูดสักคำ เอะอะอะไรกันกุ๊กไก่ แม่ ยังจำได้เหรอว่าฉันเป็นแม่แก หอบผู้หญิงมานอนบ้านอีกแล้วนะ คือ ผมเห็นว่าแม่ไม่อยู่อะครับ ผมก็เลยพากุ๊กไก่มาดื่มเหล้าที่บ้าน แล้วกุ๊กไก่เมามากกลับไม่ไหวครับแม่ ผมก็เลยให้ค้างที่นี่ มันทุกทีเลยนะ แม่ไม่อยู่บ้านทีไร พาผู้หญิงมานอนที่บ้านทุกที ฮะ กล้าดียังไงนี่มันบ้านของฉันนะ เอาไว้แกออกเงินซื้อบ้านเองเมื่อไหร่ ค่อยพามานอน ไอ้ลูกอกตัญญู ดูสิ มานอนบ้านฉันฟรีๆแล้วยังไม่พอ มาทำบ้านฉันรก ขโมยข้าวขโมยของของฉันไปด้วยหรือเปล่าฮะนางคนนี้ ผมขอโทษครับแม่ ขอโทษแล้วก็ออกไปซะ ไล่มันไปซะนางคนนี้เนี่ย ทำไมหนูจะอยู่ไม่ได้คะคุณแม่ หนูเป็นเมียพี่เบนซ์ทำไมคะ คุณแม่จะใจร้ายเป็นนางแม่มดขับไล่ใส่ส่งลูกสะใภ้ได้ลงคอใช่เหรอ นี่เป็นบ้านแม่ก็เท่ากับว่าเป็นบ้านของพี่เบนซ์หนูจะอยู่ทำไมคะ แต่ฉันเป็นแม่มัน เป็นเจ้าของบ้าน ฉันไม่ให้หล่อนอยู่ แล้วอย่ามาเรียกตัวเองว่าลูกสะใภ้ ฉันไม่รับผู้หญิงใจแตกมาเป็นลูกสะใภ้หรอก ถ้าหนูต้องไปจากที่นี่ พี่เบนก็ต้องไปด้วย พี่เบน พี่เบนจะไปกับหนูไหม เลือกเอานะเบนว่าแกจะเลือกแม่ หรือเลือกมัน ถ้าแม่ไม่ให้กุ๊กไก่อยู่ ผมก็ต้องไปอยู่กับกุ๊กไก่ละครับ ผมเป็นแฟนเขานี่ ผมก็ต้องดูแลเขา เห็นไหมคะคุณแม่ว่าพี่เบนซ์เขาเลือกใคร ไปเถอะจ้ะพี่เบนซ์อย่าอยู่เลยเสียสุขภาพจิตไปเปล่าๆไอ้ลูกไม่รักดีเห็นเมียดีกว่าแม่ ป้านวยเป็นหญิงวัย50 ปี มีเบนซ์เป็นลูกชายคนเดียวเบนซ์ทำงานแล้วแต่ก็ไม่ค่อยมีเงินเก็บเพราะเอาไปให้สาวๆหมด คบสาวคนนั้นคนนี้แต่ไม่นานก็เลิกกันและชอบพาผู้หญิงมานอนที่บ้านแต่ละคนก็ล้วนเป็นผู้หญิงใจแตกป้าหน่วยกลุ้มใจ จึงเอาเรื่องนี้มาปรึกษากับป้าดาและชมดลูกชายที่เป็นสาวประเภทสองแต่แปลงเพศเรียบร้อยแล้วสวยกว่าผู้หญิงจริงๆเสียอีก ฉันละกลุ้มใจ คอยดูเถอะเงินหมดมันก็จะโดนผู้หญิงพวกนั้นทิ้ง คิดมากไปได้นะเธอเรื่องมันยังไม่เกิดเลยเขาอาจจะรักกันจริงๆก็ได้ รักบ้าอะไรล่ะเธอกี่คนกี่คนก็มาปอกลอกลูกชายฉันทั้งนั้นแหละพอเงินหมดมันก็ทิ้งทิ้งให้ไอ้เบนซ์มันสมสารกินเหล้าวนเวียนวนเวียนอยู่แบบเดิมเนี่ยอย่าคิดมากเลยค่ะป้านวยบางทีเบนซ์มันอาจจะเจอรักแท้ก็ได้เหมือนชะมดแหละค่ะที่ก็รอคอยรักแท้เหมือนกันแต่ก็คงจะยากละค่ะเพราะว่าหนูมันก็แค่สาวประเภทสอง ถึงชะมดจะเป็นแค่สาวประเภทสองแต่ชะมดก็เป็นคนดีป้าไม่รังเกียจหรอกถ้าเบนซ์มันจะรักหนูนะ ป้าพูดแล้วนะคะถ้าเกิดไอ้เบนซ์มันรักหนูขึ้นมาจริงๆป้าอย่าเปลี่ยนใจละกัน พูดแล้วพูดเลยจ้าไม่เปลี่ยนใจหรอกเหลือก็แต่ไอ้เบนซ์ไอ้ลูกชายไม่รักดีของป้านั่นแหละเมื่อไหร่มันจะชอบหนูก็ไม่รู้ แล้วทั้งสามก็หัวเราะให้กันมีมิตรไมตรีต่อกัน อยู่กับชะมดแล้วป้านวยรู้สึกสบายใจจึงเอาเรื่องนี้มาพูดคุยกับลูกชาย ชะมดมันเป็นคนดีนะแม่ละอยากได้มันเป็นลูกสะใภ้แกไม่ลองมองมองนางชะมดมันสักหน่อยละเบน ลูกสะใภ้อะไรกันแม่นางชะมดมันเป็นตุ๊ดนะแม่จะให้ผมเอากระเทยมาทำเมียไม่ไหวล่ะ ถึงมันจะเป็นกระเทยแต่มันก็เป็นคนดี ดูผู้หญิงของแกแต่ละคนสิหน้าเงินทั้งนั้นได้เงินแกไปแล้วมันก็ถลุงจนหมดหมดแล้วก็ถีบหัวแกส่งเนี่ย แต่ยังไงมันก็เป็นผู้หญิงนะแม่ผู้หญิงแท้ๆยังไงมันก็ดีกว่าผู้หญิงปลอมๆอ่ะแม่จะเอาไปทำไมของปลอมฮะ เพศไหนมันก็เหมือนกันขอให้มันเป็นคนดีไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใครรักแกรักฉันฉันก็ดีใจแล้ว นี่แม่เป็นคนยังไงกันนะ ยุลูกชายให้แต่งงานกับคนเพศเดียวกันทำหลานให้แม่ก็ไม่ได้ แม่จะเอาไปทำไมเนี่ยควงไปไหนมาไหนก็อายเขาจะตายใครจะกล้าบอกว่ามีเมียเป็นสาวประเภทสองเนี่ย เออไปเลยไปเอาผู้หญิงเก่าๆของแกเลยฉันก็เห็นว่ามันน่ะไม่ดีสักคนหรอก แต่คนนี้เป็นคนดีแม่กุ๊กไก่เป็นคนดี ผมเชื่อว่ากุ๊กไก่เขาไม่หลอกผมหรอก เบ้นบอกอย่างเชื่อมั่นแล้วกลับไปหาเมียรักที่ห้องเช่าแต่กลับเห็นเธออยู่กับผู้ชายในสภาพนุ่งแค่ผ้าเช็ดตัวกันทั้งสองคน กุ๊กไก่เห็นก็ตกใจมาก ไม่ใช่อย่างที่พี่คิดนะคะพี่เบนเราแค่มาดูทีวีกันเท่านั้นเองพี่อย่าคิดมากนะ ดูทีวีบ้าอะไรวะนุ่งผ้าเช็ดตัวดูแกนี่มันเลวเหมือนที่แม่บอกไม่มีผิด นี่อย่ามาว่าฉันนะกล้าดียังไงมาว่าฉันฮะ เออใช่นี่แฟนใหม่ฉันเองแหละดีกว่ารวยกว่าเปย์กว่าด้วยถ้าพี่หาเงินมาให้ฉันไม่ได้ก็ออกไปจากชีวิตฉันเลยนะ นี่จะบอกว่าที่เธอคบฉันก็เพราะเงินงั้นเหรอ ก็ใช่นะสิถ้าไม่มีเงินจะคบไปหาสวรรค์วิมานอะไรหล่อก็ไม่หล่อ ถ้าอย่างนั้นเราสองคนจบกัน โอ๊ยถึงไม่บอกฉันก็จบอยู่แล้วเลยย่ะ ไปไปให้พ้นเลยไอ้คนจนเอ้ย เบ้นเสียใจมากออกมานั่งกินเหล้าคนเดียวกินหนักด้วยความกลัดกลุ้มที่มีคนรักกี่คนกี่คนก็หลอกเอาเงินเขาจนหมด พอหมดแล้วก็ขับไล่ใส่ส่งเหมือนอย่างที่กุ๊กไก่ทำกับเขา เอามาอีก เอามาดื่มให้มันตายคาขวดเหล้าไปเลย เอามา เบน แกจะดื่มอะไรนักหนาพอแล้ว ยุ่งอะไรด้วยวะแล้วนี่แกมาทำไม ป้าหน่วยเป็นห่วงก็เลยให้ฉันมาตาม ไม่ต้องมายุ่ง กลับบ้านไปเลยปะคนจะกินเหล้า ยุ่งไม่เข้าเรื่องแก ไม่ยุ่งไม่ได้ฉันเป็นเพื่อนแกนะ กลับบ้านเราเถอะยังมีแม่แกคอยดูแลอยู่ฉันเองก็เหมือนกันนะฉันเป็นห่วง แกจะมาเป็นห่วงฉันทำไมในเมื่อตลอดเวลาฉันก็ว่าแกตลอดด่าว่าเป็นไอ้ตุ๊ดมาตั้งแต่เด็กแล้ว ก็แกเป็นเพื่อนฉันไงเป็นมาตั้งแต่เด็กฉันก็ต้องดูแลแกต่อไปนั่นแหละ แกนี่มันดีอย่างที่แม่บอกจริงๆว่ะทำไมแกไม่เป็นผู้หญิงนะฉันจะได้รักแกได้ ฉันก็เลือกเกิดไม่ได้นี่ใครจะอยากเกิดมาผิดเพศล่ะไปกลับบ้าน ตลอดเวลาชะมดคอยดูแลเบ้นมาตลอด เธอแอบชอบเขามานานแล้วแต่ไม่เคยบอก มีแต่คอยดูแลเขากับแม่ห่างๆ ไม่หวังผลตอบแทน จนซื้อใจป้าหน่วยได้ คงมีแต่เบ้นที่ยังคงอายที่จะคบกับชะมด นี้พวกเธอรู้ไหมว่ายายหน่วยมันชอบเที่ยวไปพูดกับใครต่อใครว่าอยากได้นางชะมดเป็นลูกสะใภ้มันบ้าหรือเปล่าจะเอานางชะมดมาเป็นลูกสะใภ้ใครๆก็รู้ทั้งนั้นว่านางชะมดมันเป็นกระเทย แต่นางชะมดมันเป็นคนดีนะพี่คนดีอย่างมันใครได้เป็นลูกสะใภ้สบายตายเลย เป็นคนดีแล้วยังไงยะเป็นคนดีแล้วเป็นตุ๊ดใครจะอยากเอามาทำพันถ้าลูกฉันเอามันมานะฉันกระโดดน้ำตายไปเลยดีกว่า งั้นก็ตายไปเลยป้ายุ่งเรื่องของชาวบ้านดีนัก เบ้นผ่านมาได้ยินคนพูดถึงเพื่อนรักในทางไม่ดีก็โมโหมาก มีเรื่องกับป้าข้างบ้าน ทำไมเดือดร้อนแทนมาทำไมหรือว่าแกเริ่มจะชอบมันอย่างที่แม่แกหวังแล้วฮะไอ้เบ้น ใช่ ผมชอบชะมดมันจะเป็นเพศไหนก็ช่างมันผมชอบมันมีอะไรไหมป้า อีไอ้พวกวิปริต ก็ดีกว่าพวกที่ชอบว่าคนอื่นละป้าเอาเวลาไปสอนลูกดีกว่าวันๆเนี่ยติดแต่ยาเสพยาเที่ยวระรานชาวบ้านไปวันๆชิว ไอ้เบ้นไอ้ปากสกปรก ไปแล้วฉันไม่อยากจะคุยกับแก โธ่รับไม่ได้เลยสิป้าที่คนเขารู้ว่าลูกป้าติดยาน่ะ ขอบใจมากนะเว้ยไอ้เบ้น เฮ้ยชะมด แกมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ก็มาทันได้ยินแกหลอกป้าว่าแกชอบฉันนั่นแหละ ฉันไม่ได้หลอกฉันชอบแกจริงๆ หูยใครจะเชื่อ จริงๆฉันคิดทบทวนดูแล้วไม่เคยมีใครดีกับฉันเท่าแกเลย ฉันชอบแกนะเว้ย แต่ฉันเป็นตุ๊ดนะแกบอกว่าแกเกลียดตุ๊ดนี่ ไม่เป็นไรตอนนี้เปลี่ยนใจมารักแล้ว ฉันจะรักตัวแกที่แกเป็นแก เราจะใช้ชีวิตของเรากันแบบเนี้ย มีแกมีฉันมีแม่แม่แกดูแลกันไปไม่ได้หนักหัวกระบาลใคร แกพูดจริงเหรอ จริงสิฉันรักแกนะ ฉันก็รักแก จบกันไปแล้วนะคะสำหรับละครชุดฟ้ามีตาลูกสะใภ้เป็นตุ๊ดค่ะถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กันด้วยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะทำดาวพระศุกร์ตอนที่3ให้ดูค่ะถ้าชอบอย่าลืมคอมเมนต์ให้กันด้วยนะคะ